เนี่ยคุณผู้ชมดูสิมาแล้ว1นี่ มาแล้ว2มากันเป็นครอบครัวเลยครับคุณผู้ชมเป็นภาพจากกล้องดักถ่ายสัตว์ป่าภายในอุทยานแห่งชาติแม่ปิงอำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะครับ ครอบครัวช้างป่าออกหากินบริเวณทุ่งกิ๊กภายในอุทยานครับ ทางนายเกรียงไกรเพาะเจริญหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแม่ปิงฝากเตือนคนที่สัญจรไปมาระหว่างเส้นทางอุทยานแห่งชาติแม่ปิงบ้านก้ออำเภอลี้จังหวัดลำพูนและคนที่จำเป็นต้องเข้าไปเก็บของป่าให้ระมัดระวังอันตรายจากช้างป่านะครับช่วงนี้ออกมาหากินมากขึ้นตามเส้นทางดังกล่าวรวมทั้งถนนเส้นทางเข้าทุ่งกิ๊กแล้วก็พื้นที่ป่าใกล้เคียงขอให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่าง เคร่งครัดแล้วก็ใกล้ชิดด้วยนะครับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแม่ปิงบอกว่าช้างป่าบริเวณอุทยานเนี่ยเป็นช้างที่ข้ามแม่น้ำปิงเหนือเขื่อนภูมิพลจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอมก๋อยมาเมื่อ4ปีก่อนปัจจุบันมี12ตัวและมีช้างเกิดใหม่2ตัวช้างวัยรุ่น7ตัวและช้างขนาดใหญ่3ตัวที่อาศัยอยู่เป็นโขลงและมีช้าง1ตัวที่ยังไม่เข้าโขลงครับก็จะหากินอยู่บริเวณป่าแม่ปิงนี่แหละ ปีนี้บริเวณทุ่งกิ๊กเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของช้างแล้วก็สัตว์ป่าหลายชนิดอย่างเช่นเก้งหมูป่านกหัวขวานแล้วก็นกอีกหลายชนิดเลยครับ จุดนี้ไม่ได้ถูกไฟไหม้ในรอบหลายปีครับจากความพยายามป้องกันของทุกฝ่ายก็ถือว่าเป็นการคงความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าแล้วก็กลายเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่ารวมทั้งคุณผู้ชมอย่างที่เห็นนะครับมีเห็ดถอบขึ้นด้วยนะครับ